ครับ สวัสดีครับ กะมื้อนี้กะมาอยู่กับน้องนิดอีกมื้อหนึ่งนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้กะพาพี่น้องนะครับ เลาะเบิ่งผลผลิตนะครับ ทางการเกษตรนะครับ เป็นเกษตรผสมผสานนะครับ กะหลากหลายแนวนะครับ กะพาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับ ครับ สำหรับหม่องนี้นะครับ กะเป็นพริกนะครับ นี่นะครับ ติดหมากแล้วนะครับ กะพอได้กินนะครับ กะปลูกแบบหลากหลายแนวนะครับ นี่นะครับ กะปลูกร่วมกันนำต้นมะเขียบนะครับ เพราะว่าจะหลายแนวนะครับ นี่นะครับ สำหรับผลผลิตข้างในนี้นะครับ เพิ่นก็จะติดหมากลักษณะประมาณนี้นะครับ กะเป็นการปลูกแบบมีพื้นที่ว่างหม่องใดก็ปลูกใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ปลูกแบบบ้านนอกบ้านนอกนะครับ ก็บ่ได้เลือกพื้นที่หลายปานใดนะครับ เขียบครับ ปีนี้ก็ติดหมากหลายนะครับ สำหรับน้อยหน่านะครับ หรือว่าบักเขียบนะครับ นี่นะครับ ติดแซวนะครับ ก็เริ่มออกหมากใหญ่แล้วนะครับ สำหรับบักเขียบครับ ก็หลายต้นอยู่นะครับ สำหรับบักยมก็ติดหมากแซวนะครับ ส้มๆนี่นะครับ คันเมื่อยๆมานะครับ ยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เอาไว้ตำเอาไว้หยังก็ได้นะครับ สำหรับการเฮ็ดงานเมื่อยๆนะครับ ในการเฮ็ดงานครับ ของน้องนิดนะครับ ก็ปลูกผลไม้ไว้ทาน การเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสาน พืชผักสวนครัวแน่นะครับ ผลไม้แน่ นี่นะครับ ก็ผักคะหรือว่าผักชะอมนะครับ ก็แตกยอดเลยครับ สำหรับต้นไม้นะครับ ไม้ยืนต้น น้องนิดก็สิปลูกแก้วมังกรนะครับ นี่นะครับ ให้เพิ่นเลื้อยขึ้นนะครับ เพิ่นก็จะเลื้อยขึ้นสูงนะครับ พุ้นนะครับ ปลูกใส่ต้นกกไม้ดู่นะครับ ก็หลายต้นนะครับ แก้วมังกรน้องนิดก็สิปลูกไว้หลายอย่างนะครับ นี่นะครับ สำหรับทางนี้ก็สิเป็นแปลงหมากถั่วนะครับ เคยอัปเดตให้พี่น้องหลายท่านได้ชมแล้วนะครับ นี่ผลผลิตก็ออกแซวแล้วนะครับ กำลังให้ผลผลิตนะครับ ก็กำลังให้ผลผลิตที่เก็บได้แล้วนะครับ สำหรับถั่วนะครับ แปลงผัก ผักคะก็แตกยอดแซวนะครับ ก็ไว้แจ่วตำส้มบักถั่วหรือตำส้มตำบักหุ่งนะครับ หลากหลายแนวนะครับ นี่ก็สิเป็นส้มนะครับ กระเจี๊ยบนะครับ นี่สิเป็นกระเจี๊ยบที่ใส่หมากแดงๆนะครับ ที่ว่ายามเพิ่นเป็นหมากมานะครับ อันนี้ก็สามารถสิชงเป็นชานะครับ ในการเฮ็ด อาหารนะครับ เป็นน้ำหวานนะครับ เป็นน้ำกระเจี๊ยบนะครับ ในการเฮ็ดของหวานทานแก้ร้อนนะครับ เมื่อยๆ ชุ่มคอนะครับ ก็ยามเพิ่นเป็นหมากมาก็เฮ็ดได้ นี่ก็เป็นค้างหมากบวบนะครับ ที่อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่ปลูกนะครับ ตั้งแต่น้อยๆ นะครับ เพิ่นก็ขึ้นสูงแล้วนะครับ สำหรับบวบนะครับ นี่ก็เป็นผักขะนะครับ ผักขะก็มืดแน่นะครับ ก็หลายต้นนะครับ สำหรับผักขะ น้องนิดก็ปลูกไว้หลากหลายแนวนะครับ นี่นะครับ ผักขะครับ ก็เป็น 10 เป็น 20 ต้นพุ้นละนะครับ สำหรับต้นผักขะนะครับ มาทางนี้ก็น้องนิดก็สิพาย่างมาเบิ่งสับปะรดนะครับ หรือว่าบักนัดนะครับ ภาษาไทยนะครับ นำป่ายางนะครับ เพิ่นก็ติดหมากอยู่เรื่อยๆ นะครับ ก็พอได้เก็บนะครับ บักนัดติดหมากแล้วก็เริ่มสิให้ผลผลิตก็สุกแน่แล้วนะครับ สำหรับหน่วยนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะครับ เหลืองแล้วครับ นี่นะครับ บักนัดให้ผลผลิตนะครับ ก็ออกเหลืองแล้ว สุกหลายหน่วยแล้วนะครับ ก็น้องนิดก็เก็บไว้ทานอยู่เรื่อยๆ นะครับ สำหรับตัวนี้ก็บ่ทันได้เก็บนะครับ นี่อีกหน่วยหนึ่งนะครับ สำหรับบักนัดนะครับ นี่นะครับ ก็เพิ่นเอนลงแล้วนะครับ บางหน่วยเพิ่นก็จะเน่านะครับ คันมาเบิ่งบ่ทันนะครับ เก็บบ่ทันก็อาจจะเน่านะครับ บัดนี้ก็สิเป็นมักสีดานะครับ หรือว่าฝรั่งนะครับ ฝรั่งอันนี้ก็เพิ่นขึ้นเองนะครับ นำฮ่มยางนะครับ ก็น้องนิดก็จ่งไว้นะครับ เพิ่นก็ติดหมากคือกันนะครับ นี่นะครับ ก็สิเป็นมักสีดาป่านะครับ ในเพิ่นก็สิเป็นสีชมพูนะครับ เนื้อทางในเพิ่นนะครับ ยามเพิ่นสุกนะครับ ก็หลากหลายแนวนะครับ อีกจักหน่อยเพิ่นก็สิใหญ่แล้วครับ ก็พอได้กิน พอได้ทานนะครับ สำหรับผลไม้นะครับ ตามฤดูกาลนะครับ น้องนิดก็ปลูกไว้หลากหลายแนวนะครับ ก็พาพี่น้องย่างชมนะครับ ในการให้ผลผลิตแล้วนะครับ สำหรับผลไม้นะครับ ทางพี้ก็สิเป็นโซนของไอ้หน่อไม้นะครับ ของไผ่นะครับ เพิ่นก็จะออกหน่อหลายหน่อนะครับ ก็พอได้กินนะครับ นี่นะครับ สำหรับหน่อไม้นะครับ เพิ่นก็ น้องนิดก็ปลูกไว้หลายกอนะครับ แตกหลายแล้วนะครับ แซวนะครับ พุ้น 20 30 นะครับ 20 30 หน่อนะครับ ต่อกอหนึ่งนะครับ ก็มีหลากหลายแนวนะครับ ก็ยุงก็อาจจะหลายแน่นะครับ ลูกชายก็ย่างมานำแล้ว <laughs> ครับ มีหลากหลายแนวหลากหลายอย่างนะครับ ปลูกผสมผสานนะครับ ในการใช้ชีวิตแบบเกษตรผสมผสานใช้ชีวิตแบบเกษตรพอเพียงนะครับ นี่นะครับ นี่ก็สิเป็นต้นลำดวนนะครับ น้องนิดก็ปลูกไว้ อาศัยว่าดอกเพิ่นก็มีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ยามหน้าแล้งนะครับ ก็สิได้ไต่แมงนำนะครับ สำหรับหมากเพิ่นเนี่ยก็สิกินได้นะครับ สิทานได้นะครับ ยามเพิ่นออกหมากมานะครับ หมากลำดวนนะครับ แถวบ้านนะครับ ฮอดยามหน้าแล้งนะครับ ในช่วงฤดูฝน ต้นฤดูฝนนะครับ เพิ่นก็จะมีแมงจีนูนนะครับ แถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เพิ่นก็จะมีหลายนะครับ คือจั่งบ้านน้องนิดนะครับ ก็มีหลากหลายแนว ก็น้องนิดก็ได้ไต่ ก็พอได้กินพอได้ทานนะครับ ครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับ ก็น้องนิดก็พาพี่น้องย่างชมอีกโซนหนึ่งนะครับ แบบคร่าวๆนะครับ ก็บ่ได้ย่างทั่วนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็น้องนิดก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ